สวัสดีครับ ผมนายอภิศักดิ์ วงศ์สุวรรณ สาขาวิชาเทคนิคการก่อสร้าง ระดับชั้นปวสสอง วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องมือก่อสร้าง ที่เรียกว่า ตลับเมตรบะเต้านะครับ ส่วนประกอบของตลับเมตรบะเต้า หนึ่ง ตลับเมตรครับ สอง บะเต้าเหล็ก ที่มีขนาดเล็ก และทำขึ้นมาเองนะครับ และสามารถใช้งานกับตลับเมตรได้นะครับ ครับนี่คือบะเต้าที่ขายตามร้านเครื่องมือวัสดุก่อสร้างนะครับ บะเต้าที่ขายตามร้านเครื่องมือวัสดุก่อสร้าง จะมีขนาดใหญ่ ผู้รับจ้างผู้รับเหมา ส่วนมากจะไม่พกติดตัวไปทำงานก่อสร้างนะครับ ส่วนมากจะนำใส่กล่องเครื่องมือทำงานก่อสร้างนะครับ ผมจึงคิดค้นบะเต้าเหล็กครับ โดยใช้เหล็กทำเองนะครับ ที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดครับ โดยใช้เครื่องคู่กับตลับเมตรครับ จึงเรียกว่าตลับเมตรบะเต้าครับ การพกพาตลับเมตรบะเต้านะครับ พกพาง่ายครับ ใช้ทำงานก่อสร้างได้สะดวกสบายครับ ครับนี่คือตลับเมตรบะเต้านะครับ เรามาดูการใช้ของตลับเมตรบะเต้านะครับ นี่คือตลับเมตรนะครับ ใช้ในการวัดใช้ในการวัดนะครับ ตลับเมตร ดูอีกด้านนะครับครับ ส่วนบะเต้าบะเต้าเหล็ก มีขนาดเล็กนะครับ ที่ติดกับตลับเมตรครับ เรามาดูการใช้งานของบะเต้านะครับครับสามารถทำเองได้นะครับ โดยไม่ใช้คนสองคนนะครับ ใช้วัดไม้ใช้วัดเหล็กได้นะครับ สะดวกง่ายสบายครับ
ตื่นขึ้นมา แกะขี้ตาล้างหน้าแปรงฟัน เธอก็ลอยเข้ามา ไม่พูดจาทำหน้ามึนๆพบเธอเมื่อวาน